สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับเข้าสู่
The Sri Sisters
Sisters ว่าเราเบาแล้วน้องคะ
มันคือตะโกนเรียกชื่อ ploypayap
มันคือตะโกนเรียกชื่อว่าอะไร
แนนร้อยอะค่ะ ชุดนี้
น่ารักมากเลยเหมาะกับน้องพิม
ที่ไหนเนี่ยสาวเกาหลี
โอ้โห
มาเลยค่ะมาเพื่อค่ะ
จีจี้ฮาดิด
วันนี้เราไปไหนกันคะ
เราจะพาไป shopping ค่ะ เนื่องจากว่าชุดเราหมด ชุดที่หมดก็คือ
ชุดไปงาน ชุดไปอีเวนต์ ชุดคริสต์มาส ชุดปีใหม่ ชุดงานแต่ง
อืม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 
เพราะว่า
เราวนกันครบแล้ว
แล้ว
คือเราใส่เสื้อของกันและกันนะคะ ครั้งเดียวแล้วก็ไม่สามารถกลับมาใส่ได้อีก
เออมัน เพราะว่าบวมกินเยอะ ช่วงเทศกาลก็จะบวมน้ำนิดนึง ก็เดี๋ยววันนี้ก็เลยจะพาพี่ๆไป shopping ที่ร้านโปรดของพลอย
อ่าที่ไหน
จริงหรือเปล่า แล้วพลอยจะแต่งตัวให้พี่หรือเปล่า
เราก็จะมีสไตลิสต์รอช่วยเราแต่งอยู่ แต่ละคนเนี่ยเราสไตล์ต่างกันอยู่แล้ว
อืม
ใช่
ชัดเจน ชัดเจนมาก และหุ่นเราก็ต่างกันด้วย
อืม
พี่มันหุ่นแบบไหน
หุ่นพี่พิมพ์ต้องเรียกว่าอะไร inverted triangle คือไม่ได้ถึงขั้นแบบตรงแนวเท่ากันทั้งตัว
อ่า
แต่ว่าเหมือน ช่วงไหล่กับช่วงสะโพกไม่ได้ห่างกันืมากค่ะ
อ ม
อ่ะก็คือเป็นหุ่นที่ถูกต้องแล้วว่าจริง ๆ มันต้องเท่ากัน
แต่ว่าเอวน้อยไง
อ่า
ไม่ได้อะไม่ได้นาฬิกาทราย
อ่าก็จะเป็นหุ่นแบบมีสะโพก เป็นคนมีสะโพก
ใช่แต่ไม่ค่อยมีเอว
อืม
อ่า เพราะว่าไม่ค่อยออกกำลังกาย
อ่ะก็เป็นไปได้
อ่ะแล้วพี่ปังก็เป็นหุ่นไอดอลเกาหลีแบบ ตัวเบา
ตัวเล็กๆลม
แบบเออแบบลมพัด
เออ
น่ารัก
ตุยู
เออเอวแบบเอวเล็กแขนขาเล
แต่ไม่มีสะโพกส็ลับกับพี่พิมพ์ใช่ไหม
ก อ่า จะสลับกัน
ใช่ใช่ใช่
ก็คือพี่ว่า ploypayap อะเอาทุกอย่างที่พี่ควรจะมีอะไปหมด
อ่ะพลอย
จริง
เลย
อ่ะ หุ่นเป็นแบบกิโกแมน
พลอย ขอ insert ภาพกินก็แม่
เออคือ กิโกแมน กิโกแมน
ควร
แล้วพี่ปังเป็นอะไรดีอ่ะ หุ่นลิปสติกอะค่ะ
อ่า
หุ่นแค่เนี้ย เออ มีสะโพมีเอว
ทำไมไม่ให
มีสะโพก
้
แต่ช่วงบนพลอยจะเล็กที่สุด
ใช่
ก็จะเป็นแบบ
ใช่พลอยจะเป็นอย่างนี้
กิโกแมนแบบ
ใช
ใช่แล้วก็แบบสะ
่
ใช
โพกข่ายมี
ก็คือเหมือนข้างบนน่ะจะเป็นแบบ
ก้นงอน
S ข้างล่างเป็น M พลอยอะอยู่ระหว่างกลาง ถ้าถ้าไปซื้อเสื้อผ้ามาแล้วเล็กไปก็
อืม ให้พี่ปาง
เป็นของพี่ปาง แต่ว่าหลวมมานิดนึงเป็นของพี่พิมพ์
ก็ตกเป็นของพิมพ์
พิมพ์
ใช่
happy
รองเท้าบ้านเราเนี่ยโชคดีมาก ไซส์เดียวกันหมดเลย สามสิบหก ไซส์เล็กๆกรุบๆน่ารักกำลังดี
ใช่
คุณแม่ก็ไซส์เดียวกัน
อืม ใช
ใช่
่
ก็เลยแชร์ด้วยกันได้หมด
วันนี้เราอยู่ที่ไหนคะ
Exhibit ค่ะ อยู่ที่ Central Embassy ชั้นสอง
แล้ววันนี้น้องพลอยจะทำอะไร น้องพลอยจะแจกโจทย์
วันนี้จะแจกโจทย์ให้ทุกคนนะคะ ให้ shopping เลือกของที่แบบว่าตามโจทย์ที่เราให้แล้วก็มาดูกันว่า
วิ่งเลยเหรอ
แต่ละคนจะเลือกอะไรออกมาเป็นแบบว่าสไตล์ของตัวเอง ได้ตามมาดูกันเลยค่ะ
พร้อมแล้วไปเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสามสาวเด
สตรี
ดูรายการมา
วันนี้วันนี้มาหาเสื้อผ้าแบบว่าไปงานค่ะ
งานอะไรคะโจทย์มีไหม
มีโจทย์ปีใหม่แล้วก็ไปงานแต่งงาน
โอเคพร้อม
แล้วก็ไปเดท
แต่งหลากหลายเหมือนกันค่ะแล้วแต่
ชอบแบบ
บางวันก็คือบางวันต้องลุยก็ลุยมากแต่ว่าแต่ว่าแต่พอแบบหวานก็ชอบแบบหวานหวาน
เพราะว่าเป็น adventure sport ได้แต่ว่าถ้าไปงานจะแบบหวานหวานโรแมนติกเขาเรียกว่าสาวโรแมนติก
พลอยชัดเจน
ชัดเจนมากเลยใส่ใส่เสื้อผ้าแบบไม่ต้องทานข้าว
ก็คือจะเป็นแบบเราเน้น
เราแซ่บเราเราเน้นแบบโชว์หุ่นอ่ะเป็นคนชอบแบบให้เห็น figure แต่ว่าเราก็อาจจะแบบแขนยาวกระโปรงยาวได้นะ แต่ว่าชอบความรัดรูป
อ่ะคนส่วนของ
ว่าแบบว่าปิดปิดผ้าทวีตผู้บริหาร
เขาชอบทวีตเขาเป็นสาวหวานเหมือนกัน
ชอบชอบชอบทวีตแต่จริง ๆ แบบว่าในบางลุคก็จะเป็นคนที่แบบชอบมุกเพชรแบบชอบปัก
เห็นถ้าเห็นเนี่ยคิดว่าเป็นแบบไหน
อ่ะ
เปรี้ยวซ่า
ยากยาก
ยากยาก
ยากยากยากแต่ทำให้ได้
อ่า
ที่ร้านเราจะเรียกว้าวแหว่งสวยลอยมาสวยลอยมา
สวยง่ายสวยเร็วสวยลอย
เห็นไหมน่ารักแก่นเสียว
หนูว่าอย่างนี้ได้อยู่นะแม่นะ
แม่อันนี้แม่
จริงๆเขาเป็นคนแซ่บ
ไม่แต่พี่ปางอ่ะเพราะว่าตัวเล็กใส่อะไรเป็น texture ได้ เพราะว่าแบบไม่ได้จะ
สวยเลย
อันนี้สวยมาก อันนี้ซื้อได้ซื้อซื้อ
อันนี้สวยสุด อันนี้พี่แอนว่าเหมาะโก้หรู
สวยเลย
สวยลอยมา
แล้วมันแบบพริ้ว
นี่เรียกว่าสวยลอยมา
อ่ะโอเคงาน
สวยลอยมา
เราเชียร์ลองอันนี้มา
เชียร์เลยค่ะ
เชียร์ลองตัวนี้ น้องพลอยน่ะว่าเราเบาแล้วน้องคะ
อันนี้ยาดมต้องเข้าคุณแม่หนูแล้ว
สปอนมาเออเพื่อแปะมันไว้เกี่ยวมันไว้ที่ก้นอย่างเงี้ยหรอ
เราเรียกว่างานลุ้นไงคะ
เห็นข้างหน้าแล้วอยากเดาข้างหลัง ไม่ต้องเดา
ทั้งลุ้นทั้งล้น
จะได้ออกในเทปนี้
ห้องน้องพี
เอานี้เลยค่ะ
เอามาโรแมนติกโอ้ยน้อง
นี่คือโรแมนติก อันนี้คืออารมณ์แบบลูกคุณ
ลูกคุณมาก
ห้องนี้คือลูกคุณนี่นี่ได้
เออหนูอัน
นี่ได้
ไปเดท
จบเลย
ไปแบบ
โอ้ยน่ารักมากเลยเหมาะกับน้องพิม
อันยองไง
อันยอง
อันยองเหมือนจะได้นะ
อันนี้น้องพิมมากพิมเป็นคนขาสวย
อยากให้ลองมากเลยตัวนี้
สวยมาก
อันนี้คือห้องของห้องของโซนแบบ
evening
เออน้องพิมก็จะหวาน
โก้หรูมีครบเลยค่ะ
พี่ปางก็จะชอบอะไรแบบนี้
อ่า
แบบว่าได้นิดนึงแต่ว่าพี่แบบโก้
เปรี้ยวหน่อยน้องปาร์ตี้ bridal
ใส่ไปงานแต่งเลยเราใส่ไปงานแต่งเลย
เอองานแต่งพี่สาวงานแต่งพี่สาวแค่นี้เองนะ
แล้วเราก็ใส่ต้องหูเขียนว่า
โจทย์คือเป็นเป็น
เดี๋ยวตอนนี้หลุดไปหมดแล้วเป็นแขกไม่ใช่เป็นแขกที่ถูกไล่ออกจากงาน
ทุกคนตัวนี้
ตัวนี้คือมันแบบมันตะโกนเรียกชื่อ
มันคือ
มันตะโกนเรียกชื่อ
พลอย
ploypayap
ไม่เขาแบบกระซิบเบาๆ
ไม่ได้ตัวนี้กระซิบเบา
คือพลอยเขาจะชอบเสื้อผ้าใช้ผ้าน้อยมาก
ชอบแบบอันนี้
ผ้าเยอะ
ไม่เยอะไม่เยอะแล้วค่ะเขาซ้อน
เออเขาซ้อนที่เยอะแล้วใช่ไหม
เขาซ้อนเขาต้องทอใหม่ทั้งตัวหนูชอบหนูว่าพี่พิม
หนูชอบแต่หนูให้พี่
จุดขายค่ะจุดขาย
หนูว่าอันนี้ดูเป็น
First date
First date
First date
ความประทับใจ
สร้างความประทับใจว้าวแหว่งแต่พอดี
โอ้โหช่วยดูคำแตกต่างเบา First date First date
ทำไมอะ cruise ไหม cruise
โอเคงั้นหนูคริสต์มาสตัวนี้เลยคริสต์มาสคริสใจคริสต์มาสคริสต์มาสคริสใจ
อันนี้ดีมาก
แขกเออแขกงานแต่ง
แข่งกันแต่
จะมีให้เลือกทุกเทศกาล
ทุกเทศกาลทุกสีแล้ว
ทุก เทศกาลทุกงานนะคะ
นะคะ
อันนี้แบบสั้น
อันนี้คริสต์มาสที่บ้าน
ต้องยอมรับเรื่องการเลือกของจริง
เขารู้
เร็วมาก
เร็วมากเสื้อผ้าน้อยชิ้นมาก
ก็คือมันโหดเนาะมันโดนความร้อน
ไม่ต้องห่วงค่ะเอาอยู่อยู่แล้วถ้ารุ่นขนาดนี้คือแบบ
ที่สุด
ไปลองค่ะ
ดูแล้วดูคนคนนี้นิดนึง ขอให้คุยกับ
หวานหวานนี่คือบุคลิกชัดเจน
เดทแรกในห้องสมุด
เดทแรกต้องอย่างนี้เลยต้องอย่างนี้
อันนี้เสื้อหรือกระโปรง
เดรสเลย
เกาหลีอยู่นะ
โอเคโอเคเดทมา
เกาหลี
อันนี้ดีอันนี้
girl group เบา
อันนี้หวาน อันนี้หวาน อันนี้ไปเจอแบบ
น้องสาวเริ่มไม่ให้ละ
พ่อแม่แม่แฟน
พ่อแม่แฟน
ส่วนหนูไปพ่อแม่แฟนอย่างนี้เลย
อย่างนี้เลย
อย่างนี้เลย เพราะว่าหนูเป็นคนใจใจ
ใจใจไป
ใจใจ
โอ้โห คะแนนร้อยอะค่ะ ชุดนี้
อ่าเป็นยังไงบ้างคะ
เลิศมากจริงๆ after party สุดๆ ไปเลย
Christmas to New Year เลยนะคะ
สวยมาก มาเลยค่ะ
มีโปรได้บอกเลย
สุดสุดเหมือนดาราจีนมา
ๆลุคแบบดาราจีนไอดอลเกาหลี
ก ใช่
ปาร์ตี้คริสต์มาสของค่ายนะ
โอ้โห
ค่ะ
จีจี้ฮาดิด ก็คือขอให้มาเจอ ploypayap ของประเทศไทยก่อน น้อยน้อย
ไม่ได้
โอ้โห
หอมมาก
นี่คือ สาม คน สาม บุคลิกมาก ๆ เลยค่ะ เอาอยู่ทุกคนอันนี้ปรบมือให้ค่ะ ลุคแรก love มาก love มากค่ะ สุด ๆ ไปเลยค่ะ สุด ๆ ไปเลย
แต่งตัวแบบลายชนลายผู้ชนผู้
ค่ะเราเราซูมเราซูมความเพชร
ตัวนี้สวยจริง
เราซูมตาแตกกันเลยทีเดียว ความแบบว่าพอดีแบบไม่เยอะอะเยอะแบบเอาอยู่ ไม่เยอะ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  ส่วนสาวหวานล่ะคะโรแมนติก
ก็จะเป็นเหมือนแบบ
โรแมนติก
garden
garden
ค่ะ
นะคะ
มีลูกเล่นตรงโบตรงนี้
เบาๆพยับคะ
มาแบบไม่ชอบเจ้าสาว
ไม่ค่ะ ซูมไม่ได้เลยนะคะ ตอนแรกน้องพลอยบอกหวานไปหรือเปล่า บอกว่าให้ลองก่อน
ก็หวานกรุบหวานหวานหวานหรือเปล่านะ
หวานหรือเปล่านะ
จะบอกว่าได้สามสไตล์จริงๆ
จริงๆ
ชุดนี้ก็จะเป็นแบบว่า
ก็ยัง keep look อยู่
keep look อยู่
สวยหวาน
เรียบหรู ตามโจทย์เว้าแหว่งตามโจทย์ อุ้ยไม่เอาค่ะไม่ถ่ายค่ะ
ไม่พอ
ไม่ถ่ายค่ะ
มาเดทไม่พอ
มามาเดทค่ะ
พร้อมเปิดตัวแฟนค่ะ
โอ้ตายแล้วปวด
ทำไมถึงจะใส่อันนี้ไปเดท
ทำไม
ไม่ อันนี้ก็คือเป็นลุคแบบน่ารักเรียบร้อยทำงานเสร็จแบบ day to night ได้เลยนะคะ
ใช่
เพราะจริงๆเขามีลูกเล่นเป็นแบบวิงวิงกระเป๋าแล้วก็เพิ่มความแบบน่ารัก
อ่าเพิ่มเข้าไปนะคะ
ส่วนชุดของพี่ก็จะอิราชัยมาเซ
นะคะ โอมากาเสะโอมากาเสะ
ต้องเรียบร้อยเรียบโก้นะคะ ขอสูงนิดนึง
อ่า
สวยอะผ้าลาย
ผ้าสวยมาก
fitting
two-tone ค่ะ two-tone นี่เป็นสาวนิวยอร์กกันนะคะ เพราะว่า Love Shack Fancy ก็เป็นสาวนิวยอร์กนิวยอร์ก
กับเคนโดค่ะ
ใช่ค่ะ ก็เลยไม่พร้อมเปิดตัวนะคะ
ก็ยังไม่พร้อมเปิดตัวเดี๋ยวเป็นข่าว
เนี่ยแหละค่ะ ก็ต้องสามสาวนะ
คงลุคเหมือนเดิม
The Sri Sister
เป็นสไตล์ที่ชัดเจนเนาะเพราะว่า
ใช่ The Sri Sister
และเป็นเวาแหว่ง
ตามโจทย์
ก็คือมาร้าน Exhibit นะคะแล้วก็มาร้าน
ค่ะเรียบโก้
Self Portrait ได้ทุกอย่าง
ได้ทุกลุคจริงๆ
ทีมสไตลิสต์คือแน่นมาก
ก็เสร็จแล้วนะคะ เป็นยังไงบ้างคะสามลุคสามสไตล์
สนุกมาก
ให้กี่คะแนนคะกี่คะแนน
ให้ร้อยค่ะ
สิบสิบสิบ
มีร้อยให้พันสำหรับสามสาว
สนุกมากเพราะว่าร้านนี้ก็คือมีทุกลุคจริงๆ จะเรียบร้อยจะหวานจะแซ่บจะเปรี้ยวจะแบบลูกคุณได้หมด ก็ใครไปงานนะคะ หรือมีอีเวนต์อะไรที่อยากจะแบบสวยหรืออยากแบบมาหาชุดไม่ว่าจะ occasion ไหนก็ตามก็เชิญนะคะ Exhibit ชั้นสองที่ Central Embassy
ขอบคุณ The Sri Sister ด้วยนะคะ
ขอบคุณ
อย่าลืมไลค์กับ subscribe ให้
เออแล้วก็อยากดูอะไรก็คอมเมนต์มาได้เลยนะคะ
ขอบคุณมากเลยนะคะหมดเลย
สายเดียวกัน
เจ้าสาวไล่ออกจากงาน
นนทบุรี
เพราะว่าเจ้าบ่าวมองนะคะ
ไม่ได้
เขาจะจีบหนูต่อไหมหนูเยอะนะ
เราเป็นคนอย่างนี้